สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของบริษัท e-business Plus จำกัดนะคะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากบริษัทศาลารัตนโกสินทร์นะคะ เข้ามาสัมภาษณ์การใช้งานโปรแกรม ก่อนอื่นต้องขอรบกวนนะคะ ให้ทางคุณศรีวรรณนะคะ แนะนำบริษัทของคุณศรีวรรณสั้นๆนะคะ เพื่อให้ทางบริษัท e-business Plus ได้รู้จักนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันศรีวรรณนะคะตำแหน่ง HR Manager นะคะของบริษัทศาลารัตนโกสินทร์ ความเป็นมาของเรานะคะที่นี่ เราอยู่ในเครือของศาลา Hospitality Group นะคะสำหรับโรงแรมของเรานะในเครือของเรานะตอนนี้เรามีทั้งหมด 6 ที่นะคะโดยกลุ่มแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มรีสอร์ทแอนด์สปานะคะจะมีที่สมุยนะคะคือศาลาสมุยรีสอร์ทแอนด์สปาแล้วก็ที่ภูเก็ตศาลาภูเก็ตรีสอร์ทแอนด์สปาในส่วนของศาลารัตนโกสินทร์เราเป็นหนึ่งในกลุ่มของ boutique hotel นะคะ โดยเอกลักษณ์ของเราเนี่ยเราจะเน้นว่าเราเป็นกลุ่มบูติกเล็กๆมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ของเราอยู่ในโซนของกรุงเทพอยู่เกาะรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้นในส่วนของการดีไซน์ต่างๆเราจะเน้นเป็น modern นิดๆผสมผสานกับความเป็นไทยโดยเฉพาะเกาะรัตนโกสินทร์ซึ่งล้อมรอบไปด้วยวัดต่างๆที่สำคัญในกรุงเทพนะคะ
ก่อนที่จะมาใช้งานนะคะในส่วนของโปรแกรม Business Plus Payroll นะคะ ในการออกเงินเดือนของลูกค้านะคะ ลูกค้าได้พบปัญหานะคะ ในส่วนของการทำงานที่ติดขัดและไม่สะดวกนะคะ ทั้งเรื่องเล็กและเรื่องหลักๆอะค่ะหรือเรื่องใหญ่ๆเป็นยังไงบ้าง
ก่อนหน้านะคะเราจะใช้วิธีการคำนวณเงินเดือนโดยระบบแมนนวลก็คือทำมือนะคะ พนักงานทุกคนจะต้องคำนวณโดยการ คิด ด้วยมือด้วยเครื่องคิดเลขซึ่งเราจะพบปัญหาความล่าช้า ความไม่ถูกต้องของตัวเลข ก่อนหน้าที่เราจะมาใช้ PPlus เมื่อมีปัญหาบ่อยครั้งมีความผิดพลาดบ่อยครั้งเราจึงต้องหาโปรแกรมที่สามารถมา support การทำงาน ให้ถูกต้องแม่นยำแล้วก็รวดเร็วค่ะ
ค่ะ และก่อนที่ลูกค้านะคะ จะมาใช้ในส่วนของโปรแกรม Business Plus นะคะ ลูกค้ามีพนักงานประมาณกี่ท่านเอ่ยนะคะ แล้วก็มีการจ่ายเงินเดือนนะคะ เดือนละประมาณกี่ครั้ง ใช้ระยะเวลาในเรื่องของการออกเงินเดือนนะคะกี่วัน
สำหรับศาลารัตนโกสินทร์พนักงานก็จะประมาณ 50-60 คน ตามกลุ่ม ลักษณะโรงแรมของเราซึ่งเป็น boutique hotel แต่ 50-60 คนเนี่ย ด้วยความที่ ธุรกิจเราเป็นธุรกิจโรงแรมพนักงานมีการเข้าออกสับเปลี่ยนกะทำงานตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ในการทำเงินเดือนจะค่อนข้างวุ่นวาย เราต้องมาตรวจเช็ค ทำให้เกิดความยุ่งยาก แล้วก็ในการคำนวณเงินเดือนเราจะทำ เดือนละ1 ครั้งซึ่ง ความยากในการทำเงินเดือนจะค่อนข้างมีสูงแล้วก็ทำให้ความผิดพลาดมีสูง
นะคะตอนนี้ทางบริษัทศาลารัตนโกสินทร์นะคะได้ใช้งานโปรแกรมนะคะ Business Plus Payroll นะคะเพื่อเป็นเครื่องมือในการออกเงินเดือนและค่าจ้างนะคะและการวิเคราะห์ต่างๆได้ดีเพียงใดค่ะ
ในส่วนของโปรแกรม B+ นะคะที่เราใช้มาในระยะ1 ปีกว่าเนี่ยถือว่าตอบโจทย์การทำงานของเราได้ดีแล้วก็มีความแม่นยำ อาจจะมีบ้างในเรื่องของ สูตรการคำนวณเนื่องจากเราเป็นธุรกิจโรงแรมจะไม่เหมือนบริษัทหรือรูปแบบอุตสาหกรรมโรงงานซึ่งเขาจะมีการทำงานหรือว่าเวลาที่แน่นอน แต่ B+ ก็ตอบโจทย์เราได้ในเรื่องของการประยุกต์ใช้สูตรตามแบบที่เราต้องการ
ค่ะนะคะ ในส่วนนี้นะคะถ้ามีข้อสงสัยหรือคำแนะนำให้ทางผู้ประกอบธุรกิจอื่นๆนะคะในการใช้งานโปรแกรม Business Plus อย่างไรคะ
สำหรับ ทางเราเราก็อยากจะ แนะนำ บริษัทนะคะในหลายๆบริษัทที่กำลังมองหาโปรแกรมเงินเดือนนะคะในรูปแบบสำเร็จรูป เราก็อยากจะขอแนะนำตัว B+ นะคะ เนื่องจากตัว B+ เนี่ยสามารถยืดหยุ่นให้เป็นไปตามความต้องการของเราได้หากเราต้องการการคำนวณแบบใด หรือว่าให้เหมาะกับลักษณะธุรกิจลักษณะการทำงานของพนักงาน นะคะซึ่งดิฉันมองว่า B+ สามารถตอบโจทย์เราได้ดีค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะทางคุณศรีวรรณนะคะบริษัทศาลารัตนโกสินทร์นะคะเป็นอย่างมากที่ให้เกียรติกับทางบริษัท e-Business Plus เข้ามาสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ